สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาซื้อตั๋วเล่นสวนน้ำค่ะ โอเคครับ ทั้งหมดสองร้อยบาทครับ จะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือว่าจ่ายด้วยเงินสดครับ จ่ายด้วยบัตรเครดิตค่ะ โอเคครับ สแกนตรงนี้ได้เลยครับ โอเคค่ะ สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคครับ เชิญข้างในได้เลยครับ โอเคค่ะ ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะลูก โอเคค่ะแม่ มาลูกไปเปลี่ยนชุดกัน นี่ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวแม่เข้าก่อน แล้วก็ลูกทั้งสองเข้าห้องนี้เลย โอเคค่ะแม่ โอเค เปลี่ยน ไปชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันนะลูก โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวไปชั้นสองกันก่อนนะ โอเค แล้วเราก็เก็บกระเป๋าเลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปเล่นชั้นสองกัน แล้วก็ปิดด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองกันก่อนนะลูก โอเคค่ะแม่ ไป ขึ้นลิฟต์ไปเลย ชั้นสองไปเลย อู้ มาแล้วชั้นสอง มาแล้วชั้นสอง โอ้ น่าเล่นมากเลยค่ะคุณแม่ ใช่จ้ะลูก น่าเล่นมากเลย ทาครีมกันแดดก่อนนะลูก ค่ะคุณแม่ เก็บของก่อน เก็บของ เก็บของ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สนุกสนุกมากเลย ไหนแม่ลองบ้างสิ อืมสนุกมากเลย สนุกไหมลูก สนุกมากเลยค่ะ อู้สนุกมากเลย สไลด์วู้ แม่ก็ว่าผมกันนะลูก ลองทำสิว้าว ลองพร้อมกันด้วย สนุกมากเลย ฟิว ว้าว สนุกมากเลย ว้าว สไลด์พร้อมกันด้วย เล่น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  ไปชั้นสามกันไหมลูก โอเคค่ะคุณแม่ โอเคจ้า ปะลูก โอเคค่ะคุณแม่ ปะไปชั้นสามกัน โอเคค่ะคุณแม่ จ้า ไปชั้นสองกันเลย มาถึงชั้นสามแล้ว ว้าว มาถึงชั้นสามแล้ว ชั้นสามก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เก็บของก่อน ค่ะคุณแม่ วางของไว้ตรงนี้ ไปไปกันลูก โอเคค่ะคุณแม่ โอ้ ชั้นสาม ลูกไปก่อนเลยเดี๋ยวแม่ตามไป โอเคค่ะคุณแม่ ว้าว ของเล่นใหญ่มาก มีสีเหลืองสีเขียวด้วย ลงกันก่อนนะ เล่นกัน ว้าว อุ้ย สนุกมากเลยน้องว่าไหม หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่ คุณแม่ลองตามมาแล้ว สีเหลือง อ้าว อ้าว คุณแม่มาแล้ว บ๊ายบายค่ะ